เรียกได้ว่าทุ่มสุดๆเลยนะครับสำหรับเวทีประกวด มิสยูนิเวิร์สปทุมธานี ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับได้เปิดตัว สอง คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับอย่างหนิงปณิตา และพี่ธัญญ่าธัญญาเรศนะครับล่าสุดนะครับก็ได้มีการเปิดตัวทรายสก๊อตนะครับมาร่วมเป็นหนึ่งในคณะกรรมการดังกล่าวด้วย ซึ่งมิสยูนิเวิร์สปทุมธานี สองพันยี่สิบห้า รอบตัดสินเนี่ยจะมีจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ณ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall Life Store บางกะปิ ถ่ายทอดสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ยังไงแฟนนางงามมิสยูนิเวิร์สเนี่ยก็อย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และไปดูลีลาการเป็นกรรมการของทรายสก๊อตกันด้วยมาต่อที่หนึ่งข่าวนะครับทำเอาคนสงสัยว่านักร้องนักแสดงหนุ่มตี๋นะครับอย่างตงตงเดอะสตาร์สะดุดรักอีกแล้ว เมื่อเพจดังอย่างเจมอยร้อยแปดนะครับ วี หนึ่ง เนี่ยได้ปล่อยภาพเด็ดของตงตงนะครับกับสาวนอกวงการ หลังทั้งคู่เนี่ยได้ไปล่องเรือเที่ยวด้วยกัน แถมงานนี้นะครับเจ๊มอยเนี่ยยังมาพร้อมแคปชั่นชวนให้กระตุกต่อมเต็มๆว่าบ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 าเขาไปเที่ยวปาร์ตี้กันหลายสิบคน พวกมึงก็ไปโฟกัสแค่สองคนไง ผัดกันถ่ายรูปก็ไม่แปลกหรอกมั้ง ผู้หญิงเขาก็ปิด ไอ จี เป็น private แล้ว เพราะกลัวพวกมึงอะเข้าใจผิดแค่นั้นเอง แฮชแท็ก อีพีเมียตรงๆ งานนี้นะครับท่ามกลางชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์สนั่นว่าตรงๆเอาอีกแล้ว ระวังทีวีหายนะ แหมแต่ละโพสต์นี่ชาวเน็ตก็แสบไม่เบานะจ๊ะ เข้าไปแซวเขาด้วย และแม้ว่างานนี้นะครับยังไม่มีคำยืนยันจากปากตรงๆว่าสาวคนนี้เป็นแฟนใหม่หรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่เพื่อนเที่ยวเท่านั้น แต่ที่แน่ๆนะครับความสงสัยของชาวเน็ตเนี่ยมันไม่จบง่ายๆหรอก ยังไงก็ต้องตามสืบกันต่อ